สวัสดีครับอาจารย์ครับ ตอนนี้อาจารย์สามารถที่จะเข้าไปรีวิวข้อเสนอโครงการของอาจารย์ท่านอื่นในระบบ EasyShare ได้แล้วนะครับ โดยอาจารย์มีเวลาทำจนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ ตอนนี้ระบบ EasyShare เนี่ยได้ assign ข้อเสนอโครงการของอาจารย์ท่านอื่น สาม ท่านด้วยกันให้กับอาจารย์นะครับ น่าจะใช้เวลาในการรีวิวประมาณสัก สี่สิบห้า นาที ฉะนั้นก็ขอความร่วมมืออาจารย์ช่วยรีวิวให้ด้วยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ย ตัวระบบ bidding นะครับเราได้ปิดไปแล้วนะฮะฉะนั้นอาจารย์ท่านใดที่ไม่ได้ทำการ bidding หรือว่าเลือก ข้อเสนอโครงการที่ท่านอยากที่จะรีวิวนะครับระบบก็ได้เลือกให้ท่านไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของเกณฑ์การประเมินครับเวลาอาจารย์จะเข้าไปประเมินข้อเสนอโครงการของอาจารย์ท่านอื่นขอให้อ้างอิงเกณฑ์นะครับของการประเมินด้วย ซึ่งอาจารย์ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปใน online course นะครับขอให้เข้าไปดูเกณฑ์ใน online course ด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการทำรีวิวทำอย่างไรครับ เมื่อเข้าไปในระบบ EasyShare นะครับตอนนี้ผมยืม account ของอาจารย์ท่านหนึ่งมานะก็สามารถที่จะเข้าไปทำการรีวิวโดยเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่ารีวิวครับ ผมจะลองขยายหน้าจอให้ดูนะฮะ ก็มีเมนูด้านบนนะครับที่ชื่อว่ารีวิวอาจารย์ก็เข้าไปที่ sub menu นะครับที่ชื่อว่า assign to me เมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะเห็น paper นะครับที่ได้รับการหรือข้อเสนอโครงการที่ได้ assign ให้อาจารย์อยู่ที่นี่ครับก็อาจารย์สามารถที่จะเข้าไปอ่าน paper นะครับหรือข้อเสนอโครงการโดยการคลิกที่ปุ่มนะครับไอคอนสีเหลืองตรงนี้เนาะคลิกไปแล้วก็จะโหลดนะครับไฟล์ พี ดี เอฟ มาอาจารย์ก็ไปอ่านดู ถ้าอาจารย์อยากที่จะ add review นะครับอาจารย์กดที่บวกครับ ก็จะมีฟอร์ม review นะครับปรากฏขึ้นมาให้ ก็ฟอร์มนี้ก็ฟอร์มง่ายๆครับก็คือ ให้คะแนนครับศูนย์ถึงสามเนาะถ้าศูนย์เนี่ยคืออาจารย์คิดว่าไม่น่าผ่าน แน่นอนนะคือไม่ผ่านแน่นอนครับหนึ่งไม่น่าผ่านสองน่าจะผ่านสามผ่านแน่นอนคือถ้าชอบมากก็เลือกสาม เนาะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือให้เขียนเหตุผลนะครับการรีวิวของอาจารย์ลงไปในช่องนี้ ข้อความในช่องนี้จะถูกส่งกลับไปยังเจ้าของข้อเสนอโครงการด้วยนะครับฉะนั้นขออาจารย์ช่วยเขียนรีวิวนะครับแบบสร้างสรรค์ ละเอียดเท่าที่จะเขียนได้นะครับลงไปในนี้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้รีวิวแบบบรรทัดเดียวจบอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขออาจารย์ รีวิวเนาะแสดงความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เขียนมาคิดว่าดีหรือไม่ดีดูจากเกณฑ์แล้วตรงไม่ตรงนะขออาจารย์ช่วยบรรยายให้ด้วยนะก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้อ่านนะครับในภายหลัง สุดท้ายครับให้อาจารย์เลือกความมั่นใจเนาะว่าที่อาจารย์รีวิวไปเนี่ยอาจารย์มั่นใจแค่ไหน เนาะก็มีอยู่ห้าระดับด้วยกันถ้าอาจารย์มีคอมเมนต์ที่อยากจะส่งหากรรมการนะครับก็คือส่งหาผมเนาะโดยที่ไม่อยากให้เจ้าของข้อเสนอโครงการเห็นนะครับก็สามารถที่จะเขียนมาช่องข้างล่างนี้ได้อาจารย์ก็กด submit review แค่นี้ครับก็เสร็จสิ้น กระบวนการรีวิวแล้วเนาะอาจารย์ก็ทำสามฉบับเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ขอฝากอาจารย์ด้วยโดยผมอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าอาจารย์ที่มีสิทธิ์ได้รับทุนจะต้องเข้าร่วมกระบวนการ peer review นี้นะครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอาจารย์ไม่ได้ peer review งานของท่านอื่นนะครับ ข้อเสนอโครงการของอาจารย์ก็จะตกรอบไปโดยปริยายเนาะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์เนาะอาจารย์จะได้เห็นคนอื่นด้วยนะครับว่าเขาเขียน เสนอว่าอยากทำอะไรกันครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากครับผม